สวัสดีครับเพื่อนๆพบเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับ พาเพื่อนๆมาหาของกินของอร่อยนะครับในตอกในซอยร้านลึกลับนี้นะครับเพื่อนๆเป็นร้านขวัญใจมหาชนนะครับที่ขายตั้งแต่ 8 โมงเช้านะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับบางทีไม่ถึงเที่ยงนะครับหมดนะครับเพื่อนๆรสชาติเด็ดเข้มข้นนะครับเพื่อนๆเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นร้านนี้นะครับอยู่หน้าวัดตึกเลยนะครับเพื่อนๆวัดตึกเมืองนนทบุรีสามารถปักหมุดมาที่วัดตึกนนทบุรีได้เลยนะครับร้านจะอยู่ทางปากทางเข้าวัดตึกเลยนะครับเพื่อนๆหน้าซุ้มประตูวัดเลยนะครับ ทีเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะครับร้านลับๆฉบับชาวบ้านนะครับเพื่อนๆของกินของอร่อยแบบชาวบ้านนะครับ รสชาติเด็ดเข้มข้นนะครับเพื่อนๆแล้วดูครับหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นแยกหม้อแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับคือหมูตุ๋นนะครับ และเนื้อตุ๋นนะครับมีความเปื่อยนุ่มและชิ้นหนาๆคำโตๆแบบนี้เลยนะครับและให้แบบ สะใจมากๆนะครับสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นแม่ตู่นะครับวัดตึกรสเด็ด ลองมาชิมกันดูนะครับเพื่อนๆรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับร้านนี้นะครับมีตังอย่างเดียวใช่ว่าจะทานได้นะครับเพื่อนๆ ต้องตั้งใจมาทานจริงๆนะครับเพราะบางวันนะครับ ก็สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นแม่ตู่วัดตึกนะครับเพื่อนๆก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับตัวเนื้อตุ๋นตุ๋นแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวหมูตุ๋นนะครับตุ๋นแบบนี้เลย ร้อนๆนุ่มๆหอมๆนะครับเพื่อนๆและทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างนะครับคือตัวเกี๊ยวกรอบ เกี๊ยวกรอบไส้แน่นๆเลยนะครับเพื่อนๆทอดสดๆใหม่ๆนะครับ ถาดนี้ทอดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดแล้วนะครับเพื่อนๆ ชุดหนึ่งนะครับก็35 บาทนะครับเพื่อนๆ ประมาณ10ตัวได้นะครับ35 บาท บรรยากาศในร้านนะครับก็กว้างขวางนะครับมีที่นั่งให้เลือกมากมายเลยนะครับเพื่อนๆสะอาดสะอ้านน่านั่งทานนะครับแล้วก็ชามแรกนะครับที่ผมสั่งมานะครับก็เป็นตัวบะหมี่แห้งนะครับอันนี้เป็นรวมมิตรนะครับบะหมี่พิเศษรวมนะครับเพื่อนๆสำหรับชามนี้นะครับเป็นหมูตุ๋นนะครับเพื่อนๆ เครื่องนะครับก็ ประกอบด้วยนะครับตัวหมูตุ๋น ลูกชิ้นหมูนะครับแล้วก็ลูกชิ้นเอ็นหมูนะครับ ตับ แล้วก็หมูสุด แล้วก็ตัวเอ็นหมูนะครับ เครื่องแน่นๆเต็มๆชามเลยครับชามนี้นะครับก็พิเศษ50 บาทนะครับธรรมดา40พิเศษ50นะครับสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยว แม่ตู่หมูตุ๋นวัดตึกนะครับ ก็เส้นบะหมี่นะครับวันนี้ผมสั่งมาเป็นแบบบะหมี่แบนนะครับหรือบะหมี่ป๋อนะครับเป็นบะหมี่โบราณเลยนะครับเพื่อนๆ เส้นเหนียวนุ่มหอมอร่อยมากๆแล้วดูตัวพริกน้ำส้มนะครับเพื่อนๆเข้มข้นนะครับแล้วมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเขาเลยนะครับ และสำหรับพริกป่นร้านนี้นะครับเพื่อนๆมีทั้งพริกป่นธรรมดานะครับ แล้วก็มีพริกเผาป่นนะครับเพื่อนๆ ใส่กันไปทั้ง2อย่างเลยนะครับ สายเผ็ดๆอยู่แล้วนะครับ ตัวพริกเผาน่าทานมากๆเลยนะครับมีความหอม มีความเผ็ด ดูตับครับเพื่อนๆชิ้นบางๆลวกพอสะดุ้งน้ำนะครับเพื่อนๆเด้งๆเลยนะครับหวานฉ่ำ แล้วก็ตัวหมูตุ๋นนะครับเพื่อนๆ ชิ้นหนาๆคำโตๆนะครับตุ๋นได้เปื่อยนุ่มหอม นี่นะครับตัว กากหมูกระเทียมเจียว เอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับถ้ากากหมูกระเทียมเจียวทำเองนะครับเพื่อนๆรับรองเลยนะครับว่าร้านนั้นขายดีนะครับเพื่อนๆแล้วก็มี ความอร่อยแน่นอนนะครับ หัวใจสำคัญของก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับคือน้ำซุป แล้วก็ตัวกากหมูกระเทียมเจียวแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวเครื่องปรุงนี่แหละ น้ำซุปถ้าดีนะครับมันก็จะดันทุกอย่างไปเอง เส้นบะหมี่อย่าง เด็ด หอมอร่อยมากๆครับเพื่อนๆ อย่างเด็ดเลยนะครับเส้นบะหมี่แบบนี้นะครับซูดมันมากๆนะครับมาต่อกันที่ตัวเกี๊ยวกรอบนะครับเพื่อนๆดูไส้เกี๊ยวกรอบนะครับแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับ โคตรเด็ดนะครับเพื่อนๆสำหรับเกี๊ยวกรอบ ชุดหนึ่งก็35 บาทนะครับประมาณ10 ชิ้นได้นะครับเพื่อนๆอย่างแจ่มเลย เกี๊ยวกรอบๆนะครับทอดกันสดๆใหม่ๆ และน้ำจิ้มนะครับร้านนี้เด็ดมากๆเลยนะครับเป็นน้ำจิ้มสูตรซอสมะขามนะครับเพื่อนๆทั้งหอมทั้งอร่อยนะครับมีความเปรี้ยวหวานมันเค็มครบรสเลยนะครับเพื่อนๆทานกับตัวเกี๊ยวกรอบไส้เน้นๆแบบนี้โอ้โหโคตรเด็ด ส่วนเมนูนี้นะครับเป็นเกาเหลานะครับหม้อนี้นะครับ100 บาทนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ทั้งเอ็นหมู ทั้งหมูตุ๋นนะครับสำหรับรอบนี้นะครับก็เอาแต่ของที่ชอบเด็ดๆมาเลยนะครับคือหมูตุ๋นกับเอ็นตุ๋นล้วนๆเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ100 บาทไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับเพื่อนๆ หมูตุ๋นก็ชิ้นหนาๆคำโตๆสะใจมากๆ น้ำซุปอย่างเด็ดเข้มข้นเลยนะครับ สำหรับร้านแม่ตู่หมูตุ๋นวัดตึกนะครับหมด ไวมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะมาทานนะครับให้ปักหมุดไปที่ วัดตึกนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับ วิ่งขับตามทางนะครับเรื่อยๆนะครับซอยวัดสังฆทานนะครับมันจะมาทะลุ ที่วัดตึกนะครับวิ่งตามทางมาเรื่อยๆนะครับ ร้านแม่ตู่หมูตุ๋นวัดตึกเนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับซุ้มประตูทางเข้าวัดเลยนะครับเพื่อนๆหาง่ายเดินทางสะดวกนะครับและอีกหนึ่งเมนูแนะนำนะครับคือเมนูนี้นะครับเป็นผัดกะเพราหมูตุ๋น นี่ครับดูเพื่อนๆชามนี้นะครับก็100 บาทเหมือนกันนะครับ นี่เอ็นตุ๋นเน้นๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวหมูตุ๋นชิ้นหนาๆหรือเพื่อนๆจะสั่งเป็นรวมมิตรก็ได้นะครับรวมมิตรก็จะมีทั้ง หมูชิ้น ลูกชิ้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวหมูตุ๋นเอ็นตุ๋นใส่มาครบนะครับ100 บาท สั่งเป็นราดข้าวไข่ดาวก็ได้นะครับ แต่ถ้าเมนูนี้นะครับเสาร์อาทิตย์ทางร้านจะไม่ทำนะครับเพราะเสาร์อาทิตย์จะยุ่งมากๆทำไม่ทันเลยนะครับเพื่อนๆ คนนั่งกันแน่นร้านตั้งแต่9 โมงเช้านะครับเพื่อนๆขายหมดก็ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงหรือ3 ชั่วโมงนิดๆแหละครับหมดเกลี้ยง นี่นะครับผมก็ทอดไข่ดาวกรอบๆกับไข่แดงเยิ้มๆนะครับมาทานแก้ม ชื่นใจ ผัดกะเพรารสเด็ดจัดจ้านมากๆเลยนะครับทั้งเผ็ดทั้งหอม ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อยนะครับผัดกะเพราเนี่ย ยิ่งกินยิ่งมัน ทำงานเหงื่อไม่ออกกินข้าวเนี่ยเหงื่อแตกพลั่กเลยนะครับเพื่อนๆ นี่สูตรผมเลยนะครับก็เอาไข่แดงนะครับ มาทานกับ ผัดกะเพราเด็ดๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ความอร่อยแบบครบรสรสนัวๆในหนึ่งคำนะครับเพื่อนๆ โคตรแจ่ม อย่างเยอะครับเพื่อนๆ100 บาทดูนะครับ และชิ้นหนาๆสะใจ แล้วดูนะครับน้ำซอสกะเพราร้านนี้นะครับ เข้มข้นอร่อยมากๆ ครับก็สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวแม่ตู่หมูตุ๋นเนื้อตุ๋นวัดตึกนะครับเมนูก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็คือเกาเหลา แล้วก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวน้ำนะครับน้ำนี่ก็จะมีทั้งน้ำใสนะครับ แล้วก็น้ำตกนะครับคือใส่เลือดนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวเมนูเด็ดที่ผมชอบเลยนะครับก็ตัวนี้นะครับผัดกะเพรา ดูนะครับเพื่อนๆเข้มข้นจัดจ้านใบกะเพราเน้นๆนะครับเพื่อนๆอย่างเด็ดอร่อยทุกเมนูนะครับเพื่อนๆก็ลองมารับประทานกันได้นะครับเปิดขายกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับเพื่อนๆตั้งแต่ 8 โมงเช้าของทุกๆวันนะครับหยุดเฉพาะวันจันทร์วันเดียวนะครับ แต่ เพื่อนๆต้องมาก่อนเที่ยงนะครับช่วงเที่ยงคนจะแน่นมากๆแต่ไม่เป็นไรนะครับอาหารออกไวทำเสร็จรวดเร็วทันใจนะครับไม่ได้รอนานกันเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับทานกับไข่ดาวกรอบๆอย่างเด็ด ก็สำหรับวันนี้นะครับอร่อยเข้มๆเต็มๆทุกๆคำเลยนะครับเพื่อนๆแล้วดูแต่ละคำนี่แบบ ความอร่อย อรรถรส ในการรับประทานนี่แตกต่างกันไปเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับคำนี้ก็เป็นเอ็นเน้นๆเอ็นหมูนะครับแกตุ๋นมาประมาณหนึ่งนะครับจนน้ำซุปมันเข้าเนื้อนะครับเพื่อนๆและเอามาผัดกับพริก สูตรของแกนะครับ ทั้งกระเทียมทั้งพริก แต่ละอย่างของแกเนี่ย โคตรละมุนนะครับเพื่อนๆ เอ็นหนึบหนึบหนับหนับเคี้ยวกรุบกริบนะครับกับ ใบกะเพราหอมๆและเครื่องพริกของแกเนี่ย โคตรฟินนะครับเพื่อนๆทานแล้วมันอร่อย รสชาติมันนัวอยู่ในกระพุ้งแก้มนะครับเคี้ยวเคี้ยวมันๆหนึบหนึบหนับหนับ รสชาติของผัดกะเพรา แตกตัวออกมานะครับเพื่อนๆ โคตรฟินนะครับเพื่อนๆ และสำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปนี้นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นหมูเนื้อตุ๋นนะครับแม่ตู่วัดตึก ช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนและร้านก๋วยเตี๋ยวแม่ตู่ด้วยนะครับ และ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับช่วยเมตตานะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย